ตอนนี้พี่จอนอยู่เชียงใหม่นะคะ จะไปวัดพระธาตุดอยคำ
แล้วก็จะวิ่งมาตามคันคลองแล้วก็เลี้ยวขวาตรงเชียงใหม่เชียงใหม่ไนท์ซาฟารีนะคุณผู้ชม ก็จะเป็นทางเดียวกันกับที่เราเข้าไปสวนพฤกษชาติหรือว่า พืชสวนโลกอะค่ะ เลี้ยวขวาเข้าไป
พอเราเลี้ยวเข้ามาก็จะเห็นว่าซ้ายมือเราเนี่ยก็จะเป็นร้านขายพวงมาลัย ดอกมะลินะคุณผู้ชม ซึ่งเป็น พวงมาลัยที่สำหรับแก้บนบนบาน หลวงพ่อทันใจ หรือว่าท่านจะแวะซื้อขึ้นไปไหว้พระเลยก็ได้จ้ะ เพราะว่า ข้างบนก็จะไม่มีขายนะคุณผู้ชม
ข้างหน้าก็จะเป็นอุทยานหลวงราชพฤกษ์นะคุณผู้ชม หรือว่าที่จัดงานพืชสวนโลกเมื่อก่อน
เราก็ออกจากวงเวียนแล้ววนซ้ายค่ะคุณผู้ชม
ที่เห็นข้างบนนะคะคุณผู้ชม คือวัดพระธาตุดอยคำ เป็นวัดยอดฮิตของการบนบานขอ ต่างๆนานา เพราะฉะนั้นก็จะมี สาธุชน อยู่ ทุกที่ของประเทศไทยที่จะเดินทางมา ขอพรกัน ขับขึ้นมาด้วยความระมัดระวังนะคุณผู้ชม เพราะว่าทางก็จะชันนิดนึงแล้วก็เป็นทางโค้งด้วย เป็นทางรถสวน
พี่จอนก็จะให้ทุกท่านดู ทางนะคะคุณผู้ชม เผื่อท่านขึ้นมาก็จะได้รู้ว่า ทางเดินรถยนต์น่ะ โค้งประมาณไหน พี่จอนก็จะถือกล้องมือเดียวนะคุณผู้ชม ไม่มีที่วางกล้องก็เลยถือไว้ ก็จะโยกเยกนิดนึงจ้ะ ถึงแล้วค่ะ วัดพระธาตุดอยคำ จังหวัดเชียงใหม่
นี่ก็จะเป็นบรรยากาศในการซื้อหวย
การแก้บนของ
หลังจากที่
มาแล้วก็จุดธูปสามดอกแล้วบอกชื่อเรา
ไปอธิษฐานขอพรมาแล้ว
ได้นำดอกมะลิมาถวายองค์หลวงพ่อพระเจ้าทันใจตามที่ข้าพเจ้าได้สัญญาไว้แล้วกับหลวงพ่อพระเจ้าทันใจ ขอองค์หลวงพ่อพระเจ้าทันใจจงรับไปด้วยแล้วก็กล่าวว่าสาธุสาธุ
ฝาบ้าน ไปอ่าน
นี่ก็จะเป็นบรรยากาศภายในบริเวณวัดค่ะคุณผู้ชม
วันเดือนปี ในปฏิทินเดือนหมดแล้วเราสามารถ
แล้วกับหลวงพ่อพระเจ้าทันใจ
ที่นี่ก็จะเหมือนวัดทั่วๆไปอะค่ะคุณผู้ชม
จงรับไปด้วย แล้วก็กล่าวว่า
ก็จะมีเสียงมกทายกประกาศ
สาธุ สาธุ
รีบบูชาด่วนเลย
บุญ ให้กับสาธุชน
ก็กล่าวว่าสาธุสาธุ
เป็นช้าง
แล้วก็เอาดอกมะลิไปวางไว้ที่โต๊ะ
คู่บารมีของพระนางจามเทวีคุณผู้ชม
ถ้าเรามีความปรารถนาต้องการอยากจะขอใหม่ก็ขอกับท่านต่อไปได้เลย
ลอดท้องช้างเพื่อขอบารมีโชคลาภ
เมื่อท่านได้ไหว้สาบารมีองค์หลวงพ่อพระเจ้าทันใจแล้วก็อย่าปล่อยโอกาสทองให้พลาดไป
สามรอบนะคุณผู้ชม ลอดแล้วก็อธิษฐาน
เชิญท่านทั้งหลายรีบไปบูชาเหรียญหลวงพ่อพระเจ้าทันใจที่ทางวัดพระธาตุ
ตรงนี้ก็จะเป็นอนุสาวรีย์ของพระนางเจ้าจามเทวี
สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องผู้ใจบุญทั้งหลายที่ได้เดินทางมาจากจังหวัดแดนไกล
แล้วก็ โอรสแฝดทั้งสองพระองค์ของพระนางนะคะ
เพื่อมาขอพรขอบารมีองค์หลวงพ่อพระเจ้าทันแล้วจะมาถวายดอกมะลิห้าสิบพวงขึ้นไปเราจะให้ท่านกี่พวงก็บอกท่านตรงๆไปเลยก็ขอกับท่านต่อไปได้ เมื่อท่านได้ไหว้สาบารมีองค์หลวงพ่อพระเจ้าทันใจแล้วก็อย่าปล่อยโอกาสทองให้พลาด
เป้าหมายของแต่ละคนที่เดินทางมาที่วัดดอยคำแห่งนี้ก็คือขอพรจากหลวงพ่อทันใจค่ะคุณผู้ชม
เชิญท่านทั้งหลายรีบไปบูชาเหรียญหลวงพ่อพระเจ้าทันใจไว้กับตัวแล้วก็มาเปลี่ยนคำว่า
ก็ หลายๆท่าน
ว่าวันนี้ข้าพเจ้าค้าขายหรือทำธุรกิจอะไรไม่เคยได้
มาขอแล้วก็สมดังปรารถนาที่ขอได้ ก็จะแก้บนด้วยพวงมาลัยดอกมะลิค่ะคุณผู้ชม
เมื่อท่านได้ไปแล้วก็ขอกับเรียนท่าน ก็ขอเชิญท่านบูชาได้ที่ตู้
แต่วันนี้พี่จอนไม่ได้มาบนบานศาลกล่าวหรือขอโชคลาภ ขอพรให้กับตัวเองแต่อย่างใดนะคุณผู้ชม ก็จะมี สาธุชนเดินทางมาจากทั่วสารทิศค่ะคุณผู้ชม หลังจากโควิดไปแล้วเนี่ย ก็จะเห็นว่า มีผู้คนเยอะขึ้น อันนี้เป็นช่วงเช้าอยู่นะคุณผู้ชมที่พี่จรมา ถ้าสายๆอีกหน่อยนึงเนี่ย
ได้บูชาปฏิทินไปติดฝาบ้าน
คนก็จะ เยอะมาก ทุกคนก็มีจุดประสงค์เดียวกันล่ะจ้ะ
ไปอ่าน วันเดือนปี
คือที่พึ่งทางใจ
ในปฏิทินนี้ก็มี
สิ่งสุดท้าย ที่จะมาบนบานศาลกล่าวขอพรค่ะคุณผู้ชม
วันฤกษ์ดีมงคลดี ให้เราได้ดูด้วย และยังเราอ่าน วันที่วันเดือนหมดแล้ว เราสามารถเอารูปหลวงพ่อพระเจ้าทันใจ รีบบูชาด่วนเลย
พ่อพระเจ้าทันใจช่วยข้าพเจ้า
ว่ากันว่าวัดเนี้ยพระเจ้าทันใจศักดิ์สิทธิ์มาก
เรื่องอะไรเล่าให้ท่านฟังอย่างละเอียด เมื่อจบแล้วบอกว่า
ขอสิ่งใดก็จะได้สิ่งนั้น
ขอหลวงพ่อพระเจ้าทันใจช่วยข้าพเจ้าให้สำเร็จไหว้สาธุ
และมีผู้ถูกรางวัลเยอะแยะมากมาย ที่มา
ถ้าข้าพเจ้าสำเร็จแล้วจะมาถวายดอกมะลิห้าสิบพวงขึ้นไป
แก้บนนะคุณผู้ชม ที่มาขอพรจากพระเจ้าทันใจแล้วเนี่ยเมื่อได้ดัง
เราจะให้ท่านกี่พวงก็บอกท่านตรงๆไป
ที่ขอไปแล้ว
การแก้บนก็เหมือนกัน
ก็จะกลับมาถวายพวงมาลัยดอกมะลิตามที่สัญญาไว้ว่า
เมื่อเรานำดอกมะลิไปแล้วจุดธูปสามดอกแล้วบอกชื่อเรา ข้าพเจ้าชื่อนี้ได้นำดอกมะลิมาถวายองค์หลวงพ่อพระเจ้าทันใจตามที่ข้าพเจ้าได้สัญญาไว้แล้วกับหลวงพ่อพระเจ้าทันใจ
จะ แก้บนกี่พวงนะคุณผู้ชม
ขอองค์หลวงพ่อพระเจ้าทันใจ ถ้าข้าพเจ้าสำเร็จแล้วจะมาถวายดอกมะลิห้าสิบพวงขึ้นไป
ก่อนอื่นเราก็จะต้อง จุดธูปสามดอกค่ะคุณผู้ชม
เราจะให้ท่านกี่พวงก็บอกท่านตรงๆไปเลย การส่วนนี้ได้นำดอกมะลิมาถวาย
ที่ได้ขึ้นมากราบไหว้ ขอบารมีขอพรจากหลวงพ่อพระเจ้าทันใจ
แล้วให้เอาพกติดตัวแขวนไว้กับตัวและขอกับเรียนทุกวัน
ถ้าเรามาตอนเช้า คนก็จะไม่เยอะเท่าไหร่
ว่านี้ข้าพเจ้าค้าขายหรือทำธุรกิจอะไรขอให้ข้าพเจ้าได้เงินฉะนั้นเมื่อท่านได้เหรียญไปแล้วก็ขอขับเรือได้ทุกวัน ก็ขอเชิญท่าน
พ่อพระเจ้าทันใจได้บูชาปฏิทินไปติดฝาบ้าน ไปอ่าน
พี่จอนเห็นเลขแล้วแต่ท่านเห็นเป็นเลขอะไรก็ซื้อเอานะคุณผู้ชมงวดเนี้ย
วันเดือนปี ในปฏิทินนี้ก็มี วันฤกษ์ดีมงคลดี ให้เราได้ดูด้วย และยังมีรูปหลวงพ่อพระเจ้าทันใจขอพรจากมี วันฤกษ์ดีมงคลดีเมื่อเราอ่าน วัน
เราจะให้ท่านกี่พวงก็บอกท่านตรงๆไปเลย นี่มาถวายองค์หลวงพ่อพระเจ้าทันใจ
กราบพระในวิหารก่อนนะคุณผู้ชม
ตามที่ข้าพเจ้าได้สัญญาไว้แล้วกับหลวงพ่อพระเจ้าทันใจ ขอ
หากจะถวายสังฆทานก็ขึ้นมาบนวิหารนี้นะคุณผู้ชม
อันนี้คือมาส่งหรือว่า มาส่งค่ะ อ๋อ มาส่งสำหรับที่ที่มาบนไว้แล้วก็จะมาแก้บนเนาะ อันนี้กี่พวงคะเนี่ย ห้าพันพวง สุดยอดเลยค่ะ
ดอกมะลิห้าสิบพวงขึ้นไป เราจะให้ท่านกี่พวงก็บอกท่านตรงๆไปเลย
ตรงนี้ก็จะเป็นลานชมวิวของวัดดอยคำนะคุณผู้ชม
การแก้บนก็เหมือนกัน เมื่อเรานำดอกมะลิไปแล้ว
เราก็จะมาชมวิวเมืองเชียงใหม่กันได้ที่
จุดธูปสามดอกแล้วบอกชื่อเรา
ลานวัดแห่งนี้
ข้าพเจ้าชื่อนี้ได้นำดอกมะลิ
ก็ หลังจากโควิดผ่านไปก็มี นักท่องเที่ยวเยอะเลยคุณผู้ชม
ปี
ตรงนี้ก็จะเป็นจุดชมวิวของเมืองเชียงใหม่ค่ะคุณผู้ชม
ถ้ามาตอนเย็นๆจะสวยคุณผู้ชม มองลงไปในตัวเมืองเชียงใหม่เนี่ยก็จะเห็น แสงไฟเหมือนแสงดาวเลย
สำหรับจอนก็
ไม่ได้มาขอพรหรือโชคลาภให้กับตัวเองนะคุณผู้ชม แต่พี่จรมาขอพรให้กับทุกๆคนที่พี่จรศรัทธาแล้วก็อาจล่วงเกินเขาไม่ว่าจะด้วยวาจา ทั้งที่ตั้งใจและไม่ตั้งใจ ก็ขอให้เขาหายทุกข์หายโศก หายโรคหายภัยสุขภาพกายใจแข็งแกร่งมีแต่ความสุขทุกคืนวัน พบเจอแต่สิ่งดีๆ พบเจอแต่คนดีๆหลีกหนีจากสิ่งชั่วร้ายทั้งหลายทั้งปวงสาธุ
ขอพรกันแล้วก็ โชคลาภก็อยู่ตรงนี้อะค่ะคุณผู้ชม
เชิญเลือกตามสบายเลยค่ะ
เป็นไงครับพี่ธุรกิจดีไหมช่วงเนี้ย
อ๋อช่วงนี้รู้สึกเงียบหน่อยค่ะ
ก็เพิ่งจะมีนักท่องเที่ยวขึ้นมาเนาะ
จ้า
ให้คุณผู้ชมดูบรรยากาศการซื้อ ลอตเตอรี่เพื่อเสี่ยงโชคค่ะคุณผู้ชม
ก็
จุดนี้คือจุดศูนย์รวมประชากรเยอะที่สุดในวัดนี้ค่ะ
ของ ผู้ที่มีความหวัง
มีลอตเตอรี่ให้ทุกท่านได้เสี่ยงโชคหลายแผงเลยทีเดียวคุณผู้ชม มีทุกเลขที่ท่านต้องการชุดเล็กชุดใหญ่ มีที่นี่เลยค่ะ อยากรวยมากหรือรวยน้อย เชิญตามสบายค่ะคุณผู้ชมคะ เมื่อถูกแล้วก็อย่าลืมนำพวงมาลัยดอกมะลิมา
ที่อยากได้แปดสามศูนย์
แก้บนนะคะคุณผู้ชม ไม่งั้นเดี๋ยวท่านจะเอารางวัลคืนค่ะ ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมช่องคนจรจัดจ้ะ คลิปหน้าเจอกันใหม่จ้ะ สวัสดีจ้า